นอกจากสุขภาพกาย สิ่งสำคัญที่ริต้าขาดไม่ได้คือสุขภาพผิว ผิวที่ดีเริ่มต้นจากการบำรุงที่ถูกต้อง หลังล้างหน้าริต้าบำรุงผิวทันทีด้วย ALESE Miracle Boosting Serum เซรั่มน้ำตบ 2 in 1 รู้สึกผิวดูนุ่มชุ่มชื้น แลดูสว่างกระจ่างใส บำรุงต่อด้วย ALESE Premium Horse Oil and Snail White Cream ครีมบำรุงผิวหน้าจากเกาหลี ALESE คิดค้นสูตรพิเศษเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะ ริ้วรอยจุดด่างดำแลดูจางลง รู้สึกผิวเรียบเนียนขึ้น แลดูอ่อนเยาว์ ขั้นตอนสุดท้ายครีมกันแดด 3 in 1 Match and Light Sunscreen ปกป้องแสงแดด แสงสีฟ้าจากจอมือถือ ช่วยบำรุงผิวและเบลอรูขุมขนอีกด้วย ไม่ว่าสถานการณ์ไหนริต้าก็สวยได้ตลอดเวลา สวยครบจบด้วย ALESE